โอเคครับนะก็อยู่กับเกม อะไรก็ไม่รู้นะครับนะผมอาจจะเยอะขอโทษกันด้วยนะครับ นะวันนี้เรามาเล่นเกม4คนกันนะซึ่งผมจะเล่นคนเดียวนะว่า วันนี้วันหยุดนะครับนะถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ติดกันนะ โอเคประมาณนี้นะเพราะว่ามันปิดไม่ได้นะครับ ก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะเป็นเกมในโทรศัพท์มือถือนะครับนะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Roblox นะ ก็ขี้เกียจเล่นแหละเอาพูดตรงเลยนะก็เล่นมือถือไป ก็เล่นโหมดแคปเลยนะเล่น9เกม สุ่มไปเลยนะครับนะ โอ้ไม่ชอบเกมบาสเลยครับเอาผมพูดตรงๆผมไม่ชอบเกมบาสนะ มีเกมนินจาด้วย อันนี้ให้มันทุบเห็ดนะผมอยู่สีแดงนะ เห็ดใครได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะไปนะ สีทองคือเยอะสุด10 แต้มนะครับ สามารถทุบหัวคนได้นะเอาค้อนเนี่ยทุบหัวคนนะ แต่ ผมจะเก็บสีทองเยอะนะ แต่ไป กวนเพื่อนเนี่ยตบหัวเพื่อนได้ประมาณนี้นะ เฮ้ย ทุบไม่โดน ไม่โดนโอ๊ย ก็เสมอกันนะ สีแดงกับสี ฟ้าเสมอกันนะก็ผมก็ได้คนละ3แต้มไปนะก็เล่น9เกมนะครับนะก็ นะ ใครชอบไม่ชอบก็อย่าลืม คอมเมนต์มานะครับนะคือผมก็ เอาพูดตรงคือผมไม่มีไอเดียในการเล่น Roblox แล้วนะคือแบบ ผมพูดตรงๆคือมันมีแต่แบบฟาร์มนะครับซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาในการฟาร์มสูงนะ นะครับ ซึ่งผมก็มี map หนึ่งนะครับนะที่ผมน่าจะได้อัดนะครับนะผมเชื่อว่าน่าจะได้อัดนะครับ เป็น map ที่ ไม่รู้ผมจะได้อัดวันไหนผมยังไม่รู้เลยนะครับ ผมแต่หรืออาจจะไม่ได้อัดเลยก็ได้นะ เฮ้ยเรื่องหนึ่งครับ นี่โยนบาส โยนมันไหนวะ เฮ้ย ยาไม่ดู ยาไม่รู้ไม่โดนเลย นะครับนะก็ อัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปอัดแคสต่อนะครับนะก็ขอโทษด้วยกันนะที่ไม่ได้มาลงคลิปพฤหัสศุกร์นะก็คืองานไม่ ยึดจัดไปขนาดประหยัดยังบอกนะครับนะก็ เอาพูดไม่รู้เรื่องขอโทษด้วยนะ โอ้ เห็นปะ ไม่เห็นจะโม้อะ เออ สีแดงอะ นำอันดับ 1 อยู่ครับ นี่ผมอันดับ 1 นะ นะครับ ตอนนี้ก็ อ้าว อ้าว โอ้ โอ้ แม่งเลย อย่างน้อยก็ที่ 2 ยังดีนะครับนะ ก็ยังเป็นโน 1 อยู่นะ ยังเป็นอันดับ 1 อยู่นะครับ นี่ 4 แต้ม ตอนนี้สีเหลือง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ เรียกว่าอะไร คะแนนน้อยสุดนะ ว่าฆ่ากันนะ โอ้ย มาซ่อมอะไรแถวนี้วะ โอเค กี่นาทีละ 5 นาทีละ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ 5 นาที เวลาเหมาะเหมาะอยู่ โอ้ ผมโดนรุมสกรัม โอ้ย มาแล้ว ผมโดนรุมสกรัม ตายห่า มา เกมนี้เล่นสี่คนได้นะ ตามที่ผมเคยบอกไปนะ แต่ผมมีคนเดียว แล้วก็เล่นคนเดียวนะ เล่นกับบอทนะครับ เอ้ย สีเหลืองมันสปีดว่ะ สีเหลืองมันนำโด่งเย้วเหรอ มาดิครับ มาดิครับ Star Wars Star Wars Star Wars นี่สีเหลือง ปลาหมึกฆ่าซะ เออ นี่ โนหนึ่งเดียวอะครับ 14 14 นี่จะ บอยกัญชา โอ้ สีเหลืองชนะ ผมก็เป็นที่โหล่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ไม่ใช่โนหนึ่งแล้วนะ ก็สีเหลืองนำไปแล้ว 16 นะครับ ผมต้องได้ที่สองนะ ต้องให้สีเหลืองตกที่โหล่ไปนะครับ เกมหน้านะ โอเค ก็อีซี่ ง่ายๆ อยู่นะ ไปดิ ตายก็ตายด้วยกันแค่นั้นแหละ เลือก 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 สีเหลืองยังนำอยู่นะครับ ใช่ เอ้ย สีเหลืองไม่ได้นำ เดี๋ยวก็เท่ากันเสมอ ก็ถ้าผมชนะเกมหน้าก็ชนะเลยนะครับ โอ้ย บัตรสีบัตรเหลือง เอาเนี่ย ให้คะแนนลดน้อยลงนิดนึงนะ ที่หนึ่งไปนะครับนะ แค่ 18 มันก็จะได้ 19 นะ โอเค โอ้ แพ้นะ ก็คลิปนี้ก็ 9 นาทีกว่าๆ นะ ก็ถ้าไม่มีอะไรสนุกก็ขอโทษด้วยนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ปีจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ซับสไครบ์ด้วยนะ ก็ถ้าใครอยากผมให้เล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะ ก็พูดเบาขอโทษ พูดไม่ชัดขอโทษ พูดดังไปขอโทษด้วยนะ ขอโทษเรื่อยๆ นะครับนะ ก็โอเค บ๊ายบายนะครับนะ